ครับสวัสดีครับผมอาจารย์เปี๊ยกฟาร์มเห็ดนะครับ วันนี้เราจะมา สาธิตการใช้กล่อง control ให้ความชื้นสำหรับโรงเพาะเห็ดนะครับ นะคือหน้ากล่องนะครับผลิตและจำหน่ายโดยอาจารย์เปี๊ยกนะครับ นะมีเบอร์ตามนี้ครับที่เว็บไซต์บ้านเห็ด .com นะครับ นะเราจะมีปุ่ม สามารถที่จะตั้งเป็น auto หรือ manual หรือปิด นะถ้าอยู่ตรงกลางนี่ก็ปิด ด้านซ้ายก็จะเป็น auto นะครับ นะเรามี timer กำหนดเวลาเปิดนะถ้าเป็นเห็ดก็จะ6โมงเช้าถึง6โมงเย็น อันนี้ก็สำหรับ พ่นหมอกและหยุดพัก นะครับ นะตัวนี้ก็จะมีสวิตช์ปิดเปิดและมีฟิวส์อยู่ด้านใต้นะครับ นะอันนี้ก็คือเป็นสายเหมือนสายคอมพิวเตอร์ครับเสียบเข้าออกได้ ตรงนี้ก็จะมีพัดลมระบายอากาศนะครับพิเศษนะครับ ด้านในจะมีปั๊มน้ำนะครับแล้วก็จะมี solenoid valve สามารถที่จะใช้กับน้ำประปาได้ นะต่อได้เลยนะครับนะตรงนี้ พิเศษมากๆเลยครับสำหรับของ control ตัวนี้ นะ มีไฟโชว์แสดงนะสมมติ ปั๊มทำงานก็จะนะผมเปิด manual นะครับ นะหรือเราจะตั้งเป็น สลับหยุดได้นะครับ ปลดล็อกก่อนนะครับนะนี่เราจะ test ให้ดูนะครับ เราจะตั้งเป็น auto ไว้นะครับแต่ต่อไปนี้เราก็จะนะตั้งเป็น auto ไว้นี่เราจะเปิดก่อนนะครับเปิดเห็นไหมฮะ นะฮะ นี่เราต้องขยับมาที่ auto ด้วยนะครับ ตรงนี้พัก นี่เราตั้งไว้สั้นนะฮะไว้สั้น นะ ครับนะ โอเคตัวนี้เราจะมา manual นะครับเปิดไว้ตลอดเลยนะครับ นะ เราจะมาดูกันนะครับ ครับ นะฮะ อันนี้เป็นโรงเห็ดที่เคยทำมาแล้วนะครับ นะบรรจุได้ขนาดของโรงเห็ดนะกว้าง3เมตร20ถึง3เมตร50นะความยาวอยู่ที่4เมตรนะครับ นะถ้าถึงนี้เลยจากปลายนู่นถึงนู่นเลยตกประมาณ6เมตร นะครับ นะตรงนี้บรรจุได้ประมาณ 3,000 ก้อนนะครับ นะถ้าเราจะใช้หัวโลหะตอนนี้ที่เราทดสอบอยู่ใช้เบอร์ 0.2 นะครับ ใช้ได้ถึง50หัว นะตรงนี้เราใช้ได้ถึง50หัว นะถ้าโรงเห็ดขนาดนี้ ที่บรรจุได้ 3,000 ก้อนก็ใช้40หัวนี่ก็โอเคแล้วนะครับนะ4แถว แถวละ10นะครับ นี่ระยะห่างระหว่างหัวต่อหัวก็อยู่ที่50เซนนะครับจะกำลังดีสังเกตนะครับ นะตรงนี้ ครับ นะถ้าเกิดเป็นความชื้น นะต้องการให้ความชื้นได้นะก็เปิดในระยะที่ประมาณสัก10 นาที อยู่ที่ว่าอากาศเป็นยังไงนะครับถ้าเกิดอากาศร้อนมากๆฤดูร้อนก็จะเปิดให้นานนิดนึงแล้วก็หยุดประมาณสัก20 นาทีหรือ10 นาทีก็ได้นะครับ นะเราต้องสังเกตความชื้น นะครับนะพื้นจะไม่เปียก นะจะไม่แฉะมากนะครับถ้าเราใช้หัวโลหะ นะเบอร์ 0.2 หรือจะใช้เบอร์ 0.3 ก็ได้ถ้าเบอร์ 0.2 ก็จะได้อยู่ที่ประมาณ50 หัวแต่โรงหนึ่งก็ใช้ประมาณสัก40 หัวก็จะกำลังดีนี่คือ โรงขนาด3เมตร20ถึง3เมตร50ความยาวก็อยู่ที่ประมาณ4 เมตรนะครับจะได้ประมาณ 3,000 ก้อนนะครับ นะตรงนี้ นะครับ นะอันนี้เรามีลมนะครับธรรมดาต้องใช้สแลนประมาณ 80% นะครับสแลน 80% เพื่อที่จะ ไม่ให้ลมพัดเข้ามาจะทำให้ ดอกเห็ดแห้งได้นะครับ ฉะนั้นเราต้องมีสแลนประมาณ 80% นะแต่ก็ต้องเปิดสลับเมื่อไม่มีลมเราก็ควรจะเปิด ออกเพื่อให้คาร์บอนไดออกไซด์ที่อยู่ในโรงเห็ดเนี่ยออกไปบ้างไม่งั้นจะทำให้เห็ดไม่อ้วนนะครับเห็ดจะออกเหลืองเลยถ้าอากาศไม่ระบายไม่ดีนะครับ นะตอนนี้เรากลับมาดูนะครับนะจะมี นะพัดลมระบายอากาศรับรองไม่ร้อนนะครับนะไม่ต้องกลัวนะครับเย็นเฉียบเลยนะครับมีพัดลม นะฮะ ระบบนี้เราสำหรับทำไว้โดยเฉพาะโรงเพาะเห็ดโดยเฉพาะ นะตอนนี้ก็จะเป็นน้ำเข้านะครับ ด้านนี้ก็เป็นน้ำออกต่อหัวพ่นหมอก นะครับ นะผลิตโดยอาจารย์เปี๊ยกนะครับและจัดจำหน่าย นะที่ เว็บไซต์บ้านเห็ด .com นะครับ นะบ้านเห็ด .com สัญลักษณ์คือจะเป็นอย่างนี้นะครับดอกเห็ดนะครับ นะจะมีการตัวอย่างการตั้งเวลาหรือจะเปลี่ยนแปลงก็ได้นะครับอยู่ที่ อุณหภูมิในโรงเพาะเห็ดครับเป็นยังไงนะครับผมนะมันจะให้ความชื้นด้วยและความเย็นด้วยนะครับ นะอันนี้ก็จะเป็น timer สำหรับกำหนดเปิดปิดนะครับคือถ้าเป็นเห็ดก็จะ6 โมงเช้าถึง6 โมงเย็น ตัวนี้ก็จะสลับหยุดตั้งได้โดยง่ายนะครับตัว S นี่ก็คือจะเป็นวินาที นี่เราสมมุติไว้เฉยๆนะครับ นะในจริงๆเราต้องเป็นนาทีนะครับก็คือตัว M นะทั้งซ้ายทั้งขวา ถ้าเป็นชั่วโมงก็เป็นตัว H นะแต่ถ้าผมดูแล้วควรจะเป็นนาทีมากกว่านะครับสำหรับใช้ในเพาะเห็ด นะครับจะทำให้ความชื้น ได้ดีนะครับ นะตัวนี้ผลิตและจำหน่าย โดยอาจารย์เปี๊ยกนะครับติดต่อสอบถามได้นะครับที่เบอร์โทรศัพท์นี่ครับ นะฮะ นะครับมีพัดลมระบายอากาศมีฟิวส์อยู่ใต้สวิตช์นี่นะ